สวัสดีครับสำหรับนะครับในตอนนี้ผมก็จะมาแจกเทคนิคการเทรดโดยใช้ OI นะครับหรือว่า Open Interest ซึ่งนะครับในตัวเทคนิค OI เนี่ยนะครับผมก็ได้ใช้มานะครับจะเข้า 2 ปีแล้ว แล้วก็เวลาผมเทรดโดยใช้เทคนิค OI เนี่ยผมก็จะมีการแคปหน้าจอแล้วเอาไปแชร์ในกลุ่ม ทั้งในกลุ่ม VIP แล้วก็กลุ่มการเทรดตัว Option ก็มีหลายๆคนสนใจแล้วก็มี หลายๆคน inbox มาถามในตัวของ inbox ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าในกลุ่ม VIP เนี่ยเราใช้ไลน์ส่วนตัวเข้า ซึ่ง คำถามคล้ายๆกันนะครับก็คือ บางคนเนี่ยนะครับ ก็เคยใช้ตัว OI มาแล้ว แต่ว่า มันมีบางอย่างที่ผมอยากจะแชร์แล้วกัน เพราะว่า ตัว OI ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันเป็น OI ในตลาด Option บางคนคุ้นชินกับในฝั่งของตลาดฟิวเจอร์ซึ่งมันเป็น OI หรือว่ามันเป็นข้อมูลที่ใช้บอกที่แตกต่างกันอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟัง ทีนี้ผมก็จะทำคอนเทนต์แล้วก็เก็บไว้ในเว็บไซต์นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ optionsociety.io นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด เราจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับในการดูตัวค่า OI ซึ่งตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เอาไว้ในกลุ่มนะครับ เอาไว้ในกลุ่มในโน้ตนะครับ ก็เข้ามานะครับในโน้ตก็คลิกไปก็จะได้หน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครคลิกมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะต้องเปลี่ยน Product ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยน Product ก็คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง Metal แล้วก็มาตรง Gold นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นทองคำ OI ของทองคำแต่ว่าคริปโตเคอเรนซีก็มีนะ คู่เงินก็มี ทีนี้ เรามาดูกันก่อนว่าตัว OI เนี่ยดูยังไงนะครับ OI นะครับย่อมาจากคำว่า Open Interest หรือสถานะคงค้าง อ่ะสถานะคงค้างคืออะไรล่ะ ทีนี้ลองคิดภาพตามนะครับ สมมติว่าตอนนี้ทั่วโลก เทรดทองคำกันอยู่ 1 ล้านหลอต อ่ะแล้วไอ้1ล้านหลอตเนี่ย ยังไม่มีการปิดออเดอร์เลย ก็คือเป็นสมมติว่าเปิดออเดอร์ buy 1ล้านหลอต แล้ว1ล้านหลอต1ล้านหลอตเนี่ยยังไม่ได้ปิดออเดอร์เลย ก็คือถือออเดอร์เอาไว้ ไอออเดอร์ที่ถือเอาไว้นี่เนี่ยนะครับเรียกว่าสถานะคงค้าง ทีนี้ สมมติต่อมา เทรดทองคำนักเทรดเทรดทองคำไป 1 ล้านหลอตเหมือนเดิม แต่ว่ามีคนบางกลุ่มปิดออเดอร์ไป 500,000 หลอต ทีนี้ มีการเปิดออเดอร์ buy อยู่ 500,000 หลอต OI เท่ากับเท่าไหร่ครับ OI ก็คือ 500,000 หลอต ก็คือสถานะคงค้างมันคือ 500,000 หลอต อันนี้คือความหมายของ OI ทีนี้ OI ยังแยกออกอีกว่าเป็น OI ในตลาดฟิวเจอร์ OI ในตลาด Forex และ OI ในตลาด Option ซึ่ง ในทุกตลาดเนี่ยมันก็จะมีการเทรดแล้วก็จะมีการถือสถานะคงค้างอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า IOI ที่อยู่ในตลาดออปชันเนี่ยมันมีความพิเศษ ต่างจาก OI ในสินทรัพย์อื่น เพราะว่ามันมีหลักการใช้ต่างกัน ใช้ต่างกันยังไงอะมาดู OI ในฝั่งของ Forex กันบ้างกันก่อน OI ในฝั่งของ Forex เนี่ย การใช้ OI ในฝั่งของ Forex หรือแม้แต่ Future ก็ตามเนี่ย ก็คือเป็นการใช้ยืนยันเทรนด์ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นคู่เงินก็แล้วกัน ที่ไม่ได้เทรดเป็นออปชันนะที่เทรดเป็นในตลาด Forex หรือแม้แต่ในตลาด Future ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้ มีคนเทรดตัว USD EUR USD 100,000 หลอตทั้งตลาดเนี่ยนะครับเทรดอยู่ 100,000 หลอต ทีนี้ไอสถานะคงค้างมันก็คือ 100,000 ใช่ไหมครับ สมมติว่าตอนนั้นมันเป็นเทรนขาขึ้น แล้ว OI มันขึ้นจาก 100,000 เป็น 200,000 แล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แสดงว่า ตลาดเป็นเทรนขาขึ้น สถานะคงค้างสูงขึ้น หมายความว่าอะไรครับ มันคือการยืนยันเทรนขาขึ้น เพราะว่ามันมีคนถือออเดอร์เยอะขึ้นนั่นเอง ทีนี้ในทางกลับกัน สมมุติว่า พอตลาดเป็นเทรนขาขึ้นไปสักพักหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ ค่า OI เนี่ยทุบลงมา จาก 200,000 เหลือ 20,000 อ่ะ จาก 200,000 เหลือ 20,000 ซึ่งตลาดเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ ถ้าเกิด OI มันลดณช่วงที่มัน เป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ตอนที่ OI ลดเนี่ย ตลาดมีโอกาส sideway หรือกลับตัวสูงมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเริ่มทยอยปิดออเดอร์ออกแล้ว คนเริ่มทยอยปิดออเดอร์ออกแล้ว และจังหวะนั้นเนี่ย volume จะน้อย เพราะว่าเขารอตลาดเลือกทาง อ่ะ อันนี้คือการดู OI ในฝั่งของฟิวเจอร์ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือสมมติตลาดเป็นเทรนขาลง แล้ว OI พุ่งสูงขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันเป็นการยืนยันเทรนขาขึ้นนั่นเอง นี่คือ OI ในตลาดอื่นๆ ในตลาด ฝั่งของฟิวเจอร์ฝั่งของ Forex ใช่ไหมครับ แต่นะครับเทคนิคที่ผมใช้ผมไม่ได้ดู OI ในฝั่งของฟิวเจอร์ แต่ว่าผมดู OI ในฝั่งของตัว Option ซึ่ง OI ฝั่งของฟิวเจอร์กับ OI ในฝั่งของ Option เนี่ยมันมีหน้าที่แตกต่างกัน OI ในฝั่งของตลาดฟิวเจอร์กับตลาด Forex เนี่ยมันคือการดูเพื่อยืนยันเทรนด์ ถูกต้องไหมครับ แต่ข้อเสียก็คือเราต้องเก็บข้อมูลเอง มาพลอตเป็นกราฟเอง เราถึงจะรู้ว่าเอ้ยจังหวะไหน มันคือ OI เยอะจังหวะไหนมันคือ OI น้อยใช่ไหมครับทีนี้ แล้ว IOI ในตลาด Option อ่ะใช้ดูอะไร OI ในตลาด Option เนี่ยนะครับเนื่องจาก Option มันสามารถซื้อขายได้ทุกระดับราคา เราจึงเห็น OI ในทุกระดับราคา ดูในหน้าต่างนะครับ หน้าต่างเนี่ยผมเลือกคู่หน้าจอโทษทีครับ ดูในหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ คือสิ่งที่เรียกว่า strike price strike price ก็คือระดับราคาของทองคำ ระดับราคาของทองคำที่ผมเลือกมาใช่ไหมครับ เลือกสินทรัพย์เป็นทองคำ อันนี้คือราคาของทองคำ ทองคำตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ 2016 อ่ะ ทีนี้ พอมันเป็น OI ในตลาดออปชันเนี่ย เราเห็นได้ว่า เอ้ย ตรงนี้ ให้เราดูเป็นแนวตั้งนะครับ ตรงท่อนเนี้ยมันจะเป็นการบอกวันหมดอายุของออปชัน มีออปชันอายุ 10 วัน มีออปชันอายุ 43 วัน มีออปชันอายุ 72 วันอ่ะ ไล่ไป แต่สิ่งที่เราดูก็คือดูออปชัน ที่มันปัจจุบันมากที่สุด แล้วก็ดู volume มันจะมี volume ฝั่ง call ฝั่ง put นะ แต่ว่า ให้เราดูช่องนี้ก่อน ช่องแรก แล้วดูวันว่ามันคือออปชันอายุกี่วัน ทีนี้เมื่อเราดูว่ามันเป็นออปชันอายุกี่วันแล้วเนี่ยเรามาดูตรง strike price ดูเป็นแนวตั้งนะครับ ดูเป็นแนวตั้ง ดูว่าตอนนี้ volume ฝั่งของการเทรดออปชันเนี่ย มันมีปริมาณซื้อขายตรงไหนสูงสุด อ่ะ เราก็มาดูว่า เอ้ย อันเนี้ย มี 8,000 สัญญาเลยนะ อันนี้มี 7,000 สัญญา ดู 2 ช่องเลยนะครับ 2 ช่องก็คือ อันนี้มันเป็น OI ฝั่งของ call option และมันมี OI ฝั่งของ put option ซึ่งเราดูได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีปริมาณการซื้อขาย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอสถานะคงค้างนี่เนี่ยมันคือสถานะฝั่งของ long call option หรือว่า short call option หรือว่า long put option หรือว่า short put option เรายังสันนิษฐานไม่ได้ แต่ว่าเรารู้ว่า เลเวลนี้เนี่ยมันมีการซื้อขายที่เยอะ นั่นหมายความว่าสถาบันทางการเงินเนี่ยเขาใช้ราคานี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งทำไมผมถึง ใช้คำว่าสถาบันทางการเงิน ข้อมูลที่เราเอามานะครับคือ CME Group CME Group เนี่ยนะครับก็คือกรุ๊ปของตลาดหลักทรัพย์หลาย ๆ ตลาดมารวมกันเป็นกรุ๊ปแล้วเทรด แล้วให้บริการการเทรดออปชันซึ่ง เนื่องจากมันมีตลาดหลายตลาดหลักทรัพย์อยู่ร่วมกัน มันจึงเป็นข้อมูลของหลาย ๆ ตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้ และในที่สหรัฐเนี่ยคนที่เทรดออปชันส่วนใหญ่เป็นใครครับ เป็น hedge fund manager นั่นเอง ก็เลยเดาได้ว่า เอ้ย เรามองว่า เอ้ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมี สถาบันนะครับเทรดเยอะนะครับที่ราคา 1950 ที่ราคา 2,000 ที่ราคา 2,050 2025 อ่ะเลเวลนี้เนี่ยคือเลเวลที่มี volume การเทรดค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะแล้วก็ 1975 นะครับ อันนี้เองนะครับคือหลักการการใช้ option ไม่ใช่ไม่ใช่หลักการการใช้ตัว OI นะครับวิธีการดูแค่นี้ แต่นะครับผมเห็นหลายๆ community นะครับที่เริ่มใช้ OI กัน ก็คือหลายๆ community เนี่ยใช้ OI ในการหาจุดซื้อจุดขาย ซึ่งจริงๆ OI มันไม่ได้บอกจุดซื้อจุดขาย แต่ว่ามันบอกแค่ระดับราคาที่มีการซื้อขายสูงเฉยๆ จุดซื้อจุดขายอาจจะดู OI เพียงอย่างเดียวไม่ได้ ทีนี้ผมก็จะแชร์ต่อว่า เอ้ย แล้วเทคนิคการเทรดจริงๆ เนี่ย โดยใช้ OI จริงๆ เนี่ยเขาเทรดกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องวิเคราะห์ตลาดก่อน หลายๆ คนนะครับเข้าใจว่าการวิเคราะห์เนี่ยคือกลยุทธ์ แต่ว่าจริงๆ ไม่ใช่กลยุทธ์นะสำหรับ Option Trader เนี่ยการวิเคราะห์ส่วนเป็นส่วนของการวิเคราะห์ การวางกลยุทธ์เป็นอีกส่วนหนึ่ง คือแยกแผนกกัน ลองคิดภาพตามนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราทำสงครามอยู่ การวิเคราะห์ก็คือการดูสภาพสงครามว่าเอ้ยคู่ต่อสู้ของเราเป็นใคร เรามีทรัพยากรมากแค่ไหนสนามรบของเราอยู่ตรงไหน มันคุ้มที่จะเสี่ยงไหม เราควรที่จะจัดกองกำลังคนไปตรงไหนอ่ะนี่คือการวิเคราะห์ แล้วพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ย เราถึงไปวางกลยุทธ์อ่ะเห็นไหมครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ การวิเคราะห์กับการวางกลยุทธ์เป็นสิ่งที่ต่างกันคนละแผนกกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทีนี้อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์กลยุทธ์ก่อนใช่ไหมครับอ่ะอย่างโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ตัว Option Swing Trade ที่เขียนหนังสืออยู่ก็คือจะมีการเขียนเรื่อง OI ด้วย Option Swing Trade ก็คือผมจะใช้การวิเคราะห์ด้วยศาสตร์ที่เรียกว่า Swing Trade ข้อดีของ Swing Trade ก็คือมันบอกเป้าราคาได้ว่า เอ้ย มันจะ Swing High ไปเป้าไหนทำให้เราสันนิษฐานได้คร่าวๆว่า เอ้ย เป้าราคามันอยู่เลเวลนี้อ่ะแล้วมันจะพักตัวมาเลเวลไหน ก็คือมันบอกเป้าทั้งขาขึ้นขาลงให้เราได้ทำให้เราวางแผนต่อได้ ทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์ตลาดเสร็จ เราจะได้ระดับราคามาระดับหนึ่งที่เราสันนิษฐานว่ามันเป็นแนวรับกับแนวต้าน ทีนี้ไอการวิเคราะห์เนี่ยมันไม่มีข้อมูล support มันเป็นแนวรับแนวต้านที่เราอุปโลกขึ้นมาเองถูกต้องไหมครับ แต่พอเราใช้ OI เข้าไปเนี่ย สมมติ อ่ะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ ให้ดูนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ OI support เลย สมมุติว่าตอนนี้เราเห็นว่าตลาดเอ้ยทำ swing low swing high swing low และ swing high อ่ะทำเป็นกรอบสามเหลี่ยม swing trade วิเคราะห์ยังไงครับอ่ะ จุดพักตัวอ่ะ swing high swing low อ่ะตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตีตรงจุด low ตรงเนี้ยมองเป้าขาลง อ่ะ แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดแบบนี้เราก็เห็นแล้วว่า เอ้ย อันนี้มัน swing low แล้ว swing high แล้ว swing low ก็รอดูว่าตรงเนี้ยมันจะหลุดไปฝั่งไหน แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดลงเนี่ย เรามีเป้าราคาอยู่ตรงบริเวณ 1,980 นะ 1,980 เอ้ย เป้าตรงนี้มันจริงหรือเปล่า มาดูสิ 1,980 เฮ้ย OI มันมีอยู่ที่volume สูงๆอยู่ที่ 1,970 เราเอา 1,970 เนี่ยเป็นเป้าที่ใช้ในการตั้ง TP หรือว่าใช้ในการตั้ง stop loss หรือว่าเป็นจุดสำคัญ เป็นดินแดนสำคัญที่เราจะวางกลยุทธ์นั่นเอง อ่ะ เห็นภาพไหมครับ วิเคราะห์คือส่วนวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จเอา OI เข้ามา support เข้ามา support ในบทวิเคราะห์ของเรา แล้วเมื่อเราใช้ OI มา support ในบทวิเคราะห์ของเราเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงเลือกกลยุทธ์ เราวิเคราะห์ก่อนว่ากลยุทธ์ตลาดเป็นเทรนด์ไหน เทรนด์ขาขึ้นหรือว่าเทรนด์ขาลง sideway sideway up sideway down หรือว่า อะไรก็ตาม เมื่อเรารู้ดูตลาดออกเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงเลือกกลยุทธ์เลือกกลยุทธ์ก็ ถ้าเกิดใครยังไม่มีกลยุทธ์ก็ในหนังสือ 56 กลยุทธ์การทำกำไรในตลาดออปชันก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้ นะครับ ทีนี้ พอเราวิเคราะห์ตลาด support ด้วย OI แล้วก็ วางกลยุทธ์เสร็จต่อไปทำอะไรครับ ต่อไปเราก็วาง Money Management นะครับ วาง Money Management ให้ดี ให้เหมาะสมกับเงินทุนของเรา พอวาง Money Management เสร็จ สุดท้ายอันนี้สำคัญมาก และผมคิดว่า เทรดเดอร์หลายๆคน อาจจะ ไม่เคยทำแบบนี้ เพราะว่า ในตลาดออปชันมันทำสิ่งนี้ได้ ดีกว่า ก็คือการเปลี่ยนกลยุทธ์ณปัจจุบันแบบเรียลไทม์ เปลี่ยนกลยุทธ์ณปัจจุบันแบบเรียลไทม์ทำยังไง นะครับ อ่ะผมก็จะแชร์ต่ออีกนิดหนึ่ง จริงๆ มันมีstep การใช้ OI ประมาณนี้นะครับ สมมติ ผมเปิดตัวกลยุทธ์ cover call อ่ะนะครับ cover call มาอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็คือซื้อทองคำแล้วก็ short call option อ่ะแต่ทีนี้พอตลาดมันขึ้นมา หรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับอ่ะแต่ว่าพอมันขึ้นมาเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วอยู่ดีๆ มันมีสัญญาณกลับตัวอ่ะจากบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยมันมีสัญญาณพักตัวหรือว่ากลับตัว เกิดอะไรขึ้นครับกลยุทธ์ cover call เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ทำกำไรขาขึ้นแพ้ตลาดขาลงใช่ไหมครับ อันดับที่5เนี่ยข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายในการเทรดก็คือ การปรับกลยุทธ์ณปัจจุบันแบบเรียลไทม์คือเราต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาด อย่าสวนสภาวะตลาด เพราะว่าตลาดเนี่ยมันบอกเรามาแล้วเราก็แค่เล่นตามเกม เกมมันมีกฎเราทำตามกฎของเกมนะครับทีนี้อ่ะแล้ววิธีเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนยังไงอ่ะอย่างเช่นตัวอย่าง cover call ใช่ไหมครับ ผมก็ปิดออเดอร์ทองคำแล้วก็เปิดออเดอร์ short put option ออเดอร์ short call short put มันก็เป็นกลยุทธ์ short straddle ไปแล้ว เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก cover call เป็น short put เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนจาก cover call เป็น short straddle อ่ะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า short straddle คืออะไร แล้วก็ cover call คืออะไร ในเว็บไซต์มีนะครับ ในเว็บไซต์ผมมีให้ความรู้อยู่เขียนเป็นทั้งตัวหนังสือแล้วก็บทความนะครับ ซึ่งผมจะทำเว็บไซต์นี้เนี่ยนะครับให้เป็นเว็บไซต์ที่ครบจบทุกด้านเรื่องการเทรดออปชันนะครับ แล้วผมจะทำสิ่งนี้ให้ได้ก็จะมี order long call มีกลยุทธ์ cover call นะครับ มีสอนฟรีๆเลยนะครับ มีทั้งสอนฟรี แล้วก็ถ้าเกิดใครจะอุดหนุนหนังสือผมก็สามารถอุดหนุนได้ก็จะมีคอร์สเยอะแยะมากมายเนี่ย short straddle นะครับ ก็ตามไปดูได้ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาฟังก็ไปดูได้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการใช้ OI ทั้งหมดนะครับที่พี่ๆนักลงทุนสามารถนำไปปรับใช้ได้ แต่ว่าผมขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ OI ไม่ใช่ Signal ในการซื้อการขาย ใช้ OI ในตลาดออปชันใช้ดูแนวรับแนวตั้งนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม Your Option Trader ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ